ช่วงนี้ไปคุยกันต่อกับนักวิเคราะห์ครับ ผมอยู่ในสายกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมจากเอเชีย พลัสนะครับ สวัสดีครับคุณเทิดศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
หุ้นไทยก็ย่อลงมานิดเดียวนะครับจากผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐก็ชัดเจนแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงที่เหลือของปีแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับซึ่งถ้ามองจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ หลังจากที่มีเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็มองว่าตัว factor ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่จะเป็น factor ลบที่มีน้ำหนักมากๆนะครับ
อืม ครับ
กลับกันในทางตรงข้ามเนี่ย ผมคิดว่า sentiment โดยภาพรวมเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้ามองในเชิงพื้นฐานเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า Impact ที่มันมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐเนี่ยยังจะทำงานได้ดีต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็เป็นเรื่องของมาตรการช็อปช่วยชาตินะครับที่เข้ามานะครับ แล้วก็ progress นะครับในการที่จะเห็นการประมูลโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับในการที่จะขับเคลื่อนการลงทุนภาครัฐเนี่ยก็ยังเดินหน้าต่อนะครับ แล้วก็ถ้ามองในส่วนของตัว fund flow นะครับก็เชื่อว่าแรงขายจาก foreign เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มีผลกับตลาดหุ้นบ้านเราได้น้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยแรงซื้อ
ครับ
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็ยังถูกคาดหวังว่าน่าจะเข้ามาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ พวกนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่เข้ามา support ตัวตลาดนะครับทำให้ downside เนี่ย limit แล้วก็ upside เนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นครับ
อืมยังพอหาหุ้นที่ยังเติบโตได้ยังราคายังมีโอกาสจะไปต่อได้ยากไหมครับตอนนี้
อืมผมว่าไม่ยากนะครับ ยังมีหลายทางเลือกนะครับที่ทำได้นะครับธีมที่เราเซตเอาไว้เนี่ย
ครับ
ก็มีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับอันแรกเนี่ยนะฮะก็คงเป็นของเก่าก่อนนะครับเรื่องของตัวที่มากับมาตรการการขับเคลื่อนการลงทุนภาครัฐ
อืม ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนว่าเราเลือกในกลุ่มรับเหมานะครับ แล้วตัวเลือกเนี่ยบางตัวถึง target แล้วนะครับ อย่างเช่นตัว Syntec นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวอย่าง Unique นะครับ ตัว STEC นะครับ แล้วก็ ซี เค นะครับ ซึ่งยังมี room ในการที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ คงเป็นหุ้นที่ดูแล้วเนี่ยเราทำ stat ย้อนหลังไปดูนะครับ ว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างในช่วง สองสาม สัปดาห์สุดท้าย
ครับ
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันมีโอกาสที่เกิดการทำ window dressing นะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ แต่ตัวที่เด่นๆเนี่ย อย่างเช่นตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับ แล้วก็ตัว บี เจ ซี นะครับหรือจะขยับมาอีกธีมนึงนะครับ
อืม
ในเรื่องของตัวหุ้นที่เราคิดว่าได้ประโยชน์จากทิศทางอัตราดอกเบี้ย ซึ่งมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วอาจจะเห็นการขยับขึ้นได้บ้างเนี่ย
ครับ
เราก็มองหุ้นอย่างตัว บี แอล เอ นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มประกันชีวิต
ครับ อืม
นะครับ หรือถ้าชอบหุ้นปันผลก็ยังมีอีกนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นตัว Land and House นะครับ ซึ่ง Dividend Yield เนี่ยเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว Earning ปีหน้าเนี่ย เรายังเห็นรูมในการเติบโตอยู่
ครับ
ครับ ก็จะมีตัวเลือกที่หลากหลายอยู่ครับ
อืมปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของหุ้นไทยไหมครับ
อืมผมเชื่อว่าดีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคำว่าดีนี่หมายถึง ความผันผวนน้อยลงเนี่ยคงจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าคำว่าดีนี่หมายถึงตัว upside ที่มันเยอะมากๆคงไม่ใช่นะครับผมมองว่าตลาดเนี่ยมันอยู่อยู่ในช่วงการปรับเปลี่ยนนะครับจากเดิมที่หลายปีที่ผ่านมานะครับเราขับเคลื่อนด้วยตัว fund flow มาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็แรงมาโดยตลอดนะครับซึ่งจากตรงนี้ไปเนี่ยผมดูว่า
ครับ
flow ที่จะเข้ามาจากต่างชาติอาจจะไม่ได้เป็นตัว support ตลาดหุ้นบ้านเราเพราะว่าเห็นภาพ ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งมันแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วบาทเชิงเปรียบเทียบเนี่ยมันอ่อนค่าลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงขับเคลื่อนที่ต้องเข้ามาแทนเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของตัว
อ่า
fundamental นะครับถ้ามองในเชิง
ครับ
fundamental นะครับ earning ที่เราคาดการณ์เนี่ยปีหกสิบนะฮะกำไรสุทธิบริษัทจดทะเบียนประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ล้านนะครับแล้วก็มีตัว
อืม
อี พี เอส นะครับคำนวณได้ที่ประมาณสัก เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดแปด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดูตาม
ครับ
target ที่เราเซตไว้เนี่ยนะครับใช้ พี สิบหก เท่าเนี่ย
ครับ
มันได้ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็น target ประมาณสัก upside จากตรงนี้นะฮะประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าดีในฐานะที่ผันผวนน้อยเนี่ยใช่แต่ว่าถ้าบอกว่า
ครับ
return มันจะสูง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าคงไม่ใช่ครับ
อ่าขอถามอะไรไกลๆหน่อยครับ คือบางคนเนี่ยมีมีความกังวลบางอย่าง
ครับ
บอกว่าทุกๆสิบปีเราจะมีวิกฤตกันรอบหนึ่งสี่ศูนย์มีไปแล้วห้าหนึ่งมีไปแล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะสิบปีแล้วพี่เทิดให้มองตอนนี้เนี่ยเห็นอะไรที่ที่ที่มีโอกาสจะทำให้ตลาดหุ้นกลับไปลงอีกไหมฮะ
ก็ถ้าจะมีเนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะก็คือที่กังวลอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัว ปริมาณเงินในระบบนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปีห้า
ครับ
ห้าสองเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราถูกขับเคลื่อนด้วยฟันโฟลนะครับหลายประเทศใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงิน
อืม ครับ
นะครับต่อเนื่องแล้วก็เป็นระยะเวลานานเนี่ยครับมันทำให้ปริมาณเงินในระบบเนี่ยมันสูงมากนะครับผมยกตัวอย่างอย่างในบ้านเราเนี่ยนะฮะเอ่อ เอ็ม ทู นะครับหรือว่าปริมาณเงินในความหมายกว้างเนี่ยนะครับ
ครับ
จากปีห้าสองเป็นต้นมาเนี่ยมันเพิ่มจากสิบล้านล้านนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้าน นะครับซึ่งการเพิ่มตรงนี้เนี่ยมันสูงมากนะครับแล้วเวลามันเพิ่มสูงแบบนี้เนี่ยครับมันทำให้มีเม็ดเงินที่กระจายเข้าไปใน financial asset เนี่ยมากมายหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เม็ดเงินพวกนี้เนี่ยมันถูกดูดหายไป
ครับ อืม
นะครับหรือว่าลดปริมาณลงในตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ value ของ asset ต่างๆเนี่ยปรับตัวลดลงได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่คิดว่าคงยังไม่เกิดเห็นเห็นอะไรไปในช่วงเวลาสั้นๆนี้นะครับ
อืมโอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณเทิดศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ